สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดไทม์ไลน์โอนเงินเราชนะม สามสิบสาม เรารักกันหลังครม.เพิ่มให้เดือนพฤษภาคมอีก สองพัน บาทวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมหลังคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบขยายวงเงินการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะและม สามสิบสาม เรารักกันตามที่กระทรวงการคลังเสนอในที่ประชุมครม.โดยเพิ่มวงเงินให้ผู้มีสิทธิ์เดิมอีกคนละ สองพัน บาททั้งสองโครงการสรุปไทม์ไลน์การโอนเงินของทั้งสองโครงการไทม์ไลน์การโอนเงินโครงการเราชนะวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาทวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพัน บาทโครงการเราชนะโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม จำนวน หนึ่งพัน บาทวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม จำนวน หนึ่งพัน บาทโครงการเราชนะโอนเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนหรือกลุ่มเปราะบางวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม จำนวน หนึ่งพัน บาทวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม จำนวน หนึ่งพัน บาทโครงการม สามสิบสาม เรารักกันโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม จำนวน หนึ่งพัน บาทวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จำนวน หนึ่งพัน บาทโดยทุกโครงการสามารถสะสมยอดใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ